สอง คำสนองมามีฝันว่าคิดอยู่ว่างว่าถ้าเธอลวนลามจะทำไง ไม่คิดอ่ะก็หย่อนลงปั๊บอ่ะเด้งรับเด้งรับเอาใจ
ครับ
ที ต้องใจเทน้ำสลีแม่
เออ
เสียดายจัง
อะไรนะ
ฮะ เสีย โอ้ โอ้สุดยอดเสร็จไว้จัง ขอบคุณค่ะ ผู้ชายในฝันนะคะ ผิงเคยเจอเคยฝันบ่อย เห็นแต่ด้านหลังตื่นซะก่อน อันนี้ฮะ นั่นเห็นไหมพลาดไปได้ไงอ่ะคัน มาแล้ว คัน
คันนั่งเรา
อันนี้ฮะ
คันหูนี่เราไม่ได้เล่นเลยนะครับ
เราคันอะไรคะคันหาง
ขออภัย
ขออภัยนะครับเพลงนี้เราเล่นไม่ได้นะครับแต่เราทำท่าได้นะครับ
อ่ะโชว์สิพี่เลนโชว์แล้วหนูทำไมล่ะ
ผู้หญิงผู้ชายทำไม่ได้
น่าเกลียดอะไรผู้ชายก็ได้ค่ะ
ผู้หญิง มันต้องใส่เดี่ยวในตัวเดียว
อ๋อ
แล้วก็ใส่ไปใส่
ไอ้น้องจ้านมันเขาหุ่นดีไงผิง
โอ้โห ชอบมาป้วนเปี้ยนอยู่ข้างหลังแน่เลยนะ
ถ้าร้องไม่ถ้าร้องได้ จะมีอะไรหรือเปล่าคะร้องได้จะอะไรยังไง
เดี๋ยว
อะไรยังไงจะมีคนเต้นไหมอะไรประมาณนี้ นะคะ อะไรนะคะไม่เอาพี่เจี๊ยบไม่เอาพี่เจี๊ยบต้องลุกขึ้นวันนี้วันเกิดเราเต็มที่ไม่สนใจนะคะ เฮ้ย
เดี๋ยวก็ตกใจ
ไม่ทันแล้วไม่ทัน อย่าให้สามีโมโห ใช่ไหมสามีคะ จะวิ่งไปตามพวกที่กรุงเทพซะหน่อย อยากฟังจริงหรือเปล่า อยากฟังไหมคะขอเสียงหน่อยขอเสียงอ่ะ อย่างนี้ต้องแลกเปลี่ยนด้วยการเต้นนะ อ่ะ
อะไรเนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า อุ้ย
โอ้ย
คันหู ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันที่มันคันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรขนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวน้ำก็เข้า หนูก็เอาสำลีปั่นอย่างนี้ ปั่นจนแห้งมันก็ยังคันอยู่ดีนะ จะหลับจะนอนมันจี๊ดจ๊าดเหลือทีคันหูทุกทีขนลุกขนชัน คันหู ไม่รู้ว่าเป็น อะไร เอาเสาไฟมาปั่นก็ไม่หาย คันที่มันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรขนลุกทุกที พี่จ๋าหายาให้ขิงหน่อยไม่งั้นต้องคอยคันอยู่อย่างนี้ ตอนเป็นเด็กถึงไม่เคยคันสักทีนะพอเริ่มเป็นสาวได้แค่ 2-3 ปีหูก็เริ่มมีอาการคันคัน โอ้ย คันหู ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เอาเสาไฟมาปั่นก็ไม่หาย
ใหญ่ไป
คันอยู่ข้างในคันหูทีไรขนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันทีจะกินหรือฉีดขอให้เป็นยาดีนะ จะลองให้ฉีดยาสักทีสองทีถ้ายาเขาดีหูคงหายคัน หูอยู่ตรงไหนคะหูอยู่ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน แล้วก้มทำไมเราหูอยู่นี่ ก้มตั้งเชียว พี่จ๋า พี่หน่อยไม่งั้นต้องคอยขันอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆถึงไม่เคยขันสักทีนะ พอเริ่มเป็นสาวได้แค่ 2-3 ปี หูก็เริ่มมี อาการคันคัน อุ้ย คันหู ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เอาเสาไฟมาปั่นมันก็ไม่หายนะ คันที่มันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรขนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินหรือฉีดขอให้เป็นยาดีนะ จะลองให้ฉีดยาสัก 5-6 ทีถ้ายาเขาดีหูนี่คงหายคัน ขอบคุณค่ะ ไอ้เราก็ถามว่าหูอยู่ตรงไหนพี่เขามองงี้ตรงไหนวะ หูอยู่นี่เข้าใจผิดนะคะ หูไม่เข้าใจใช่ไหมเอาหูกับ ฮะ